เสร็จแล้วเตรียมกล่องไว้นะคะ ก็จะมีกล่องที่จะนำมาใส่แช่ไว้ในตู้เย็นก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะคะทุกท่าน ก็ให้เป็นกล่องพลาสติกนะคะ ปั่นอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้เขามีความเนียน ให้น้ำแข็งหรือว่าองค์ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ย มันละเอียดเลยนะคะ คือปั่นให้เขาละเอียดเลย คุณครูไม่ได้ใส่เกลือนะ เพราะว่ามันในผลไม้ทุกชนิดเนี่ยมันจะมีโซเดียมอยู่แล้วนะ อันนี้คนดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณ ชิมดูก่อน มันหวานพอดี หวานพอดี เดี๋ยวเติมอะไรอีกนิดนึง เติมน้ำผึ้งนิดนึง เติมน้ำผึ้งอีกหน่อย คนเป็นเบาหวาน จริงน้ำผึ้งมันก็คือน้ำตาล แต่ว่า มันจะโอเคกว่าน้ำตาลจากอ้อยอยู่ ก็เป็นน้ำตาล เพิ่นว่าเพิ่นจะหลีกเลี่ยงใช่ไหม เพิ่นว่าเพิ่นจะหลีกเลี่ยง คือน้ำแข็งมันน้อย จริงๆถ้าเนื้อน้ำแข็งเยอะ น้ำแข็งเยอะมันก็จะเข้มข้นกว่านี้นะ มันก็จะเข้มข้นกว่านี้นะคะ โอเคพอแล้วค่ะ ประมาณนี้สีสันดูค่ะ ดูสีสันนะคะ คุณครูก็จะ เอาใส่กล่องนี้เลยนะคะ ใส่กล่องนี้เลย จริงๆการทำ icecream เนี่ย เขาก็จะใส่อะไรน้ำ เขาเรียกว่าน้ำตาลไอซิ่งเนาะ แต่ครูไม่ได้ใส่นะ เขาก็จะเอาเข้าไป เข้าตู้ช่องฟิตใช่ไหม แล้วเขาก็จะเอาออกมาปั่นอีกรอบนึงอย่างเงี้ย เพื่อให้เนื้อครีมเนี่ยมันละเอียดเนาะ แต่ว่าไม่ต้องค่ะ คุณครูกินเป็นหวานเย็นนะคะ คุณครูชอบมากเลยหวานเย็น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ๋อ ลืม